จะเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ไปทรงเยือนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ตามคำกราบทูลเชิญของนายเอมอน เมอร์ฟี่ ผู้อำนวยการโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ สำนักงานภูมิภาคเอเชีย ในการเสด็จเยือนครั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถในฐานะทูตสันถวไมตรีของโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติในการป้องกัน HIV ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก จะเสด็จไปทรงร่วมการประชุมด้านการป้องกัน HIV เพื่อสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ด้านการป้องกัน HIV ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมถึงการดำเนินงานด้านการกินยาต้านไวรัสเพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV และนวัตกรรมในการตรวจหาการติดเชื้อ HIV ที่จะส่งผลต่อการดำเนินการป้องกัน HIV ในภูมิภาค อันเป็นส่วนสำคัญที่นำไปสู่การบรรลุเป้าหมายของการยุติเอดส์ ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวจะจัดขึ้นณโรงแรมฮิลตันเนปิดอร์กรุงเนปิดอร์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถจะเสด็จโดยเครื่องบินที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันศุกร์ที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 13:50 น.และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันเดียวกันเวลา 20:30 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 11 มีนาคม 2563